เป็นต่อเป็นแบบดึงอันนั้นออกเลยเนาะเป็นสติกเกอร์เป็นพับๆใช่ไหมแต่นี่เขาแถมให้กี่อันอ่ะ
อันนี้แถมให้แค่นี้
ยี่สิบห้า อันนี้ครับมันเป็นแบบนี้ อ่าเนี่ยครับเนี่ยมันเป็นพับๆ
อ่าใช่
อ่ะอ่ะดึงแล้วมีเล็กกว่านี้ไหมคะ
แบบนี้ เพราะว่าเวลา เพราะว่าเวลาลูกค้าจะ เวลาลูกค้าปริ้นออเดอร์นะครับ สมมุติว่าลูกค้ามีร้อยออเดอร์นะครับ มันก็จะดึงไปปริ้นปุ๊บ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 เลยครับ
อ่าเข้าใจ
ใช่ใช่แล้วมีเล็กกว่านี้ไหมคะ
จะมีครับ มีของ มีของยี่ห้อเนี้ย
อ๋อแต่ว่ายี่ห้อนี้คือไม่มีเล็กแล้ว
อ่า อันนี้เราทำมาไซส์เดียวครับ ตอนนี้เราทำมาไซส์เดียวก่อน เพราะว่าเป็นไซส์ที่ร้านค้าออนไลน์ใช้กันนะครับ
อืม
แล้วก็พวก
อืม
ขนส่งเป็นมาตรฐานที่ต้องใช้ครับ ต่อต่อไปนี้คือเมื่อลูกค้าจะส่งของ เจ เอ็น ที ของ Lazada หรือของอะไรก็ตามครับ สติกเกอร์ติดหน้ากล่องจะต้องไม่เล็กกว่านี้ครับผม เพราะว่าถ้าเล็กกว่าเดี๋ยว
อืม มันยิงไม่ได้
มันมีปัญหา อ่า ยิงไม่เข้าบ้างอะไรบ้าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฉะนั้นพวกถ้าอย่างของพวกตอนเนี้ย
ของที่
เขาจะปฏิเสธว่าให้
ถ้าบาร์โค้ดเล็กใช่ไหม
ให้พ่อค้าแม่ค้าต้องใช้ดวงประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
สี่คูณหกครับ
นี่
ถ้าไม่ถึงนี่เขาจะให้ เขาจะไปแก้เขาจะให้เราปริ้น
ลูกค้าออนไลน์
เขาจะ เขาจะปริ้นให้เราอีกทีซึ่งจะต้องเสียค่าใช้จ่าย
อ๋อมันก็ยุ่งยากอีกเนาะอืม
อาจ อาจจะต้องใช้เวลานาน
แม่ค้าออนไลน์นะ
<laughs> ครับ
ซอมาทำอะไรอีกแล้วนะ
แม่ค้าออนไลน์
คืออะไรอ่ะ
จะบุกแม่ค้าออนไลน์อีกไง
มาซื้อเครื่องปริ้น
เครื่องปีทำแม่ค้าออนไลน์เดิมก็มีอีตัวหมีน้อยๆน่ารักอยู่แล้ว
อ๋อ
สมัยก่อนก็ออเดอร์หนึ่งวันหนึ่งก็ไม่ค่อยเยอะมากแค่ร้อยออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
แค่ละ
แต่ตอนนี้คือรองรับห้าร้อยหกร้อยออเดอร์ต่อวัน
หมื่นหมื่น
หมื่นไงช่วงแรกๆอาจจะแบบห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปอุ้ยแต่
หมื่น เออปกติเราก็ขายตามเพจอย่างเดียวเนาะ
โอ้ ขายตามเพจแล้วก็ขายตาม
แล้ว เขาเขาเลยบอกว่าขายแบบโบราณอันนี้คือสมัยใหม่
ในสมัยใหม่แล้วเครื่องมันจะดูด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 ออเดอร์เอง
แต่ เออ
นี
นี่ TikTok Shop นะครับ
่
ช็อปสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะอัปเดตเนาะว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างแต่เป็นแบรนด์ของสาวน้อยทั้งหมดเลยนะครับนี่
อะไรเพิ่ม
ต้องสั่งไง
รู้สึกว่าเราเรามาทุกวันเลยนะซอเนี่ย
วันจันทร์
<laughs> มันจะ
ไม่เราจะเอาอะไรเพิ่มอีกเปล่า
เอาแค่เอาแค่กระดาษอย่างเดียว
เอากระดาษไปลองทำ
ใช่เอากระดาษ
กระดาษต้องสั่งครับผมลูกค้า
อ้าว
ของหมด ไม่ของหน้าร้านมันหมดครับ
ของหมด แล้ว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 มันจะ
อ๋อได้แต่หนูสามารถสั่งในอันนั้นได้ไหมคะหรือว่าต้องสั่งที่เราที่เดียว
ลูกค้ามี ลูกค้ามีแอปของ Office Mate ไหม สั่งในแอปก็ได้ หรือว่า
อ๋อ
สั่งหน้าเว็บก็ได้ครับผมลูกค้าครับ
โอเคได้ถ้าอย่างนั้นเราค่อยไปสั่งเพราะมันหมดอ่ะเอาตัวนั้นแหละ
ใช่ มันมีกระดาษแถมมาให้เกียนนะ
ยี่สิบห้า
อันนี้ต้องสั่งทั้งเครื่องทั้งตัวกระดาษไปพร้อมกันเลย เพราะเครื่องของเราจะเหลือแต่ตัวโชว์
อ้าว
อ้าว
เครื่องจะมีแต่ตัวโชว์ครับผมลูกค้า
โอ้โห ตั้งใจมาก
อ่ะไปเช็คหน่อยว่า Office Mate ที่ไหนมี
ไม่ถ้าเราสั่งแล้วไปส่งที่บ้านไหมแล้วอีกกี่
มัน
ตรงครับผมลูกค้า
วันได้
ต่างจังหวัดได้
เร็ววันวันนี้พรุ่งนี้ยังทันอยู่ครับ
อ๋อสั่งก็คือพรุ่งนี้ได้
ครับผม
โอเค
คือตอนเนี้ยเราอยู่กรุงเทพไงกลัวลูกค้าจะสั่งไงแล้วเราจะส่งค้าส่งช้า
หกโมงครับ
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยทำไมพี่ดีใจหมดแล้วมีของ
อาเช็คให้แล้วก็สั่งไปเลย น้ำเพลินได้อะไรแล้วลูก
ได้อะไรทำเพื่อนได้อะไรวันนี้ ไม่ใช่ถ้าเราช้าให้เขาเช็คว่ามีสาขาไหน
อืม
ให้เช็คก่อนว่ามีสาขาไหน
ได้ครับ
เครื่องพิมพ์
แล้ว แล้วให้เขาไปส่งแบบส่งส่งที่บ้านอ่ะได้ไหม แบบ
อ๋อถ้าสาขาเนี่ยลูกค้าต้องไปเองครับแต่ว่าอันเนี้ยก็คือ
อ๋ออ๋อ
สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
สั่งจะส่งเนี่ย ไม่ทันแล้วครับผม เพราะว่า
มาลื่น
เลยหกโมงแล้วจะเป็นวันมะรืนครับผม
เอามาลื่นเออไม่เอง
อ๋ออ๋อได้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 
งั้นลูกค้าสั่งดีกว่าเนาะ
อ่าเนี่ยสั่งให้หน่อย
จ้ะจ้ะ
เพราะว่าส่งถึงบ้านเลยครับ
ใช่
จ้าจ้ะจ้ะ
สั่งให้เลยเนี่ย
เครื่องหนึ่งกระดาษหนึ่งแพ็คนะครับ
สองกระดาษสอง
กระดาษเป็นสองนะครับผม
ค่ะ
อืม
ทันทัน
มีปัญหามาก อะไรที่เงาเงานี่มองไม่ค่อย
นี่ครับ เราก็จะมา ซื้อเครื่องปริ้นคือเครื่องปริ้นตัวนี้นี่ นะครับ เอาไว้สำหรับรองรับ TikTok Shop นะครับ ก็ในอ่า TikTok ของ ชื่อช่องว่า Shop สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ Shop S H O P นะครับ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการโปรโมทมีอะไรให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงโปรโมชั่นใหม่ๆของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะทำโปรโมชั่นนะครับของกาแฟเสดิร์ด แล้วก็ของเสื้อสาวน้อย แล้วก็มีเสื้อเวอร์ชันใหม่ด้วยเนาะเดี๋ยวรอติดตามเนาะ นะครับ เดี๋ยวมีเสื้ออะไรให้ทุกคนได้ตื่นเต้นตื่นเต้นกันนะฮะของ
ค่ะค่ะโทษค่ะ
เอาลำเพลินลำเพลินอ๋อ นึกว่าหายไปไหน เออเดี๋ยวเราเปิดเทอมก่อนนะให้ซื้อ อะไรอีกนะ
หนูดู ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันที่โรงเรียนปั้นบ่อยปะ อืม
ใช่ใช่
เอาลำเพลิน พี่เขารู้
มีคนจำลำเพลินได้ด้วย
<laughs>
อุ้ยสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ อืม
ดีใจไหมคะมีคนจำลำเพลินได้ด้วย
ในในกล้องอ่ะพี่ผู้หญิงเนี่ยจะดูอวบแต่ตัวจริงเขาสวยกว่า
โอ้ย
ตัวจริงสวย
ตัวจริงดูสวยกว่า
จริงไหมตัวจริงสวยกว่าจริงไหมเอ้ยเขิน <laughs> ลำเพลิน
ดีนะจำลำเพลินได้
อืม
ขอบคุณนะคะดูอยู่เนาะ
ขอบคุณมาก
ดูทั้งคืนเลยอ่ะ
โอ้ ดูทั้งคืน
<laughs> ด้วย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้
ใช่ใช่ตอนนี้คือเราจะนี่ไงเครื่องเรานี่แหละ ที่ของเรานี่แหละจะไปใช้ในวงแล้วดิ
ใช่ในวงเอาไปขายของ
อ๋อ
ช่อง TikTok อะไร
ในวง
ขายของในขายของเนี่ยครับของที่ระลึกของวงเนี่ยครับ
ในวง ใช่ครับใช่ ใช่ครับขายกาแฟขายเสื้อขายอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ใน TikTok ทำจริงก็ขายในเฟซ
<chuckles>
ไม่มี
อุตส่าห์ดีใจนึกว่ามีของ
<laughs> ว่าจะไปลองเลย
อืม
ไม่มีเออ ไม่มีครับไม่มี เอา บี ที เอส เขายังไม่ลง เขาไม่ได้ลงตัวนี้ ไม่ลงไม่ลง
ไปเอากระดาษที่ไหนอะ
เอากระดาษไป แต่เราสามารถสั่ง
อันนี้ในในสต็อกในออนไลน์ก็
มันหมด
ของหมดครับ
มีแต่เครื่องกระดาษหมดเหรอ
เครื่องได้แต่ว่ากระดาษน่าจะเข้าอีกที ยี่สิบหกเดือนสิบ
อืม
อ้าวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอาก็พรุ่งนี้
มันจะเข้าจริงไหม
สิบเอ็ดแพ็คต้องลองลองเช็คดู
อืม
เดี๋ยวอันนี้ให้ลูกค้าไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่า
แต่ว่าเครื่องมันก็แถมมาอยู่แล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ใช้
กระดาษไม่น่าจะ
มันแค่ยี่สิบไม่ใช่ถ้าเราโพสต์ปุ๊บมันขายได้เลยนะ ถ้าเราแบบประกาศน่ะ
เดี๋ยวลูกค้าอันนี้เดี๋ยว
<laughs>
ทำอันนี้ไว้ก่อนก็ได้
ซื้อไว้ก่อน
ซื้อไว้ก่อน
ทำออเดอร์ไว้ก่อนครับ
ใช่ใช่
ใช่
ตัวของ
ใช่ใช่ก็จองไว้ก่อน เผื่อมาก็จะได้ส่งไปให้ก่อน
เครื่องกับกระดาษ
อ่า
เลย
ที่
โอเคนะครับ เดี๋ยวรอติดตามโปรโมชั่นนะครับใน TikTok Shop ช็อปสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับช็อปภาษาอังกฤษนะครับ S H O P สาวน้อยเพชรบ้านแพงภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวจะมีสินค้าอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรจะต้องติดตามกันนะครับ แล้วก็จะมีอะไร ให้ ทุกคนได้ ลุ้นได้ติดตามฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ